สวัสดีครับ P B Card Games นะครับ ก็มาสู่คลิป Q and A นะครับ ของ บัดดี้ไฟท์ โดยที่ คลิปนี้จะเป็นคำถามเกี่ยวกับโคนันนะครับ เจ้าหนูยอดนักสืบของเรา ซึ่ง character ตัวเดียวเลยนะครับใช้คำว่า character นะ ที่มีปัญหามากที่สุดนั่นก็คือ เวอร์มุดนั่นเองนะครับ มีเด็กทักมาในคลิปสองคลิปแล้วนะครับที่ว่าเล่นไป ซึ่งจะขออธิบายตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับ โดยที่ก่อนจะเข้าปัญหาเนี่ย เราก็ขอบอกก่อนนะครับว่าเวอร์มุดมี อ่ามีสองเวอร์ชันนะครับ คือเวอร์ชันในกล่องนะครับอ่าคือภาพนี้เนาะ แล้วก็เวอร์ชันที่เป็น เอส พี นะครับอ่ามีเวอร์ชัน เอส พี ด้วยนะ แสดงว่าเป็นตัวละครที่ว่าสำคัญความสามารถก็ดีอยู่เนาะ โดยปัญหามันมาจากการที่ว่า อาจจะเนื่องด้วยใครหลายๆคนนะครับ อ่าอ่านไม่อาจจะไม่ละเอียดหรืออาจจะไม่เข้าใจนะครับ จริงๆมันก็เขียนบอกในค่าคอร์สแล้วนะครับอ่าโดยค่าคอร์สมันก็คือจ่ายหนึ่ง gauge และนำ character องค์กรชุดดำบนสนาม เรา ไม่เกินหนึ่งใบกลับขึ้นมือ หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าตัวนี้สามารถลงโดยที่สนามว่างเปล่าได้ ไม่จำเป็นต้องเอา อาองค์กรชุดดำขึ้นมือนะครับ หรือต่อให้ไม่มีขึ้นมือจะเอาลงทับอะไรปกติ แล้วก็ oversize คือได้เลยนะ คือไม่ได้มีปัญหานะครับ น้องๆคืออาจจะอาจจะตกคำไป หรืออาจจะไม่คิดว่า ลงแบบ โดยที่ไม่มีสนามได้ กรณีอย่างนี้มันจะคล้ายกับตัวตัวหนึ่งครับ มันจะคล้ายกับตัวตัวหนึ่ง ซึ่งก็คือเจ็คไนท์นะครับ หรือไม่ก็ อาอาจจะเป็นพวกไอ อัศวินห้องน้ำนะครับ อัศวิน <laughs> เดี๋ยวนะ ไม่ใช่อัศวินห้องน้ำดิมันชื่ออะไรนะ อ่าอัศวินแดนชำระแหม อัศวินแดนห้องน้ำเรียกว่าเล่น legend อย่างเช่นตัวนี้นะครับ อ่าผู้ปลดปล่อยอัศวินแห่งแดนชำระ อะไรนะ ออสซอส คาอออคอสซอสดากอนอืมออคอสซอสอ่านไม่ผิดเนาะคือค่าคอสเนี่ยมันบอกว่านำมังกรเกาะเหล็ก จากช่อง drop เราไม่เกินหนึ่งใบเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้และจ่ายพลังชีพสองหน่วย คือหมายความว่าตัวนี้ก็สามารถลงโดยที่ว่า อ่าช่อง drop เราไม่มี มังกรเกาะเหล็กได้เช่นกัน นะครับ คือหลักสูตรเหมือนกันเลย คือไม่จำเป็นต้องอ่าเห็นช่อง drop ก็ลงสดได้ เวอร์มุก็เช่นกันครับ ต่อให้ไม่มีองค์กรชุดดำในสนามก็ สามารถลงได้ นอกจากว่าทาง การ์ดจะเป็น errata นะครับ แต่ถ้าเกิดเราอิงตามการ์ดเนี่ยคือชัดเจนเลยว่าสามารถลง เปล่าๆได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น art เอส พี หรือ art ธรรมดานะครับ คือเทคเหมือนกันคือไม่เกินหนึ่งใบนะครับ แต่ก็ขอแจ้งน้องๆไว้นะตรงนี้แล้วกันนะ เนื่องจากว่าเรตติ้งโคนันก็ ค่อนข้างดีนะครับ เป็น world ใหม่ แล้วก็ character หรือว่า monster อ่า มีความน่าสนใจลายเส้นสวยนะครับ การ์ตูนก็เป็นที่นิยม ก็หวังว่าน้องๆจะเล่นกันอย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็มี ปัญหาอะไรก็สามารถสอบถามในคลิปได้นะครับ จะมีผู้รอบรู้ ช่วยตอบอยู่นะครับอ่าเพราะว่าบางคนก็เล่น อาจจะช่วงแรกอาจจะมีเล่นผิดบ้างนะครับ แต่ว่าเชื่อว่า อ่าพอเราเล่นไปนานๆก็เริ่มชินนะครับ แล้วก็พยายามอ่านให้ครบนะครับ เพราะว่าการ์ดมันก็ค่อนข้างเทคตรงๆ ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมากนะครับ อย่างเป็นแค่ ที ดี ส่วนใครที่ว่ารอชุดสองเนี่ย อาจจะต้อง รอสักหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเดือนนี้ก็จะมี เอส บี ที ศูนย์หนึ่ง มาแล้วนะครับ โคนันอาจจะเป็นในเดือนถัดๆไปเนาะ ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับ คลิปในวันนี้นะครับ สั้นๆนะครับไม่ยากแต่ว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าคลิปโคนันได้รับความนิยมสูงอยู่ก็เลย รีบเลยมาทำคลิป Q แอนด์ เอ เร็วหน่อยนะครับ ก็ขอขอบคุณน้องๆมากๆครับ ที่ว่าฟังมาถึงหน้าจุดๆนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ บ๊ายบาย